สวัสดีครับผม ผมนายรีวิวหนูทดลอง Lazada กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ก็คราวนี้ก็เหมือนเคยครับผมรีวิวสินค้าจาก Lazada รีวิวมันทุกอย่างแบบบ้านๆเพราะทุกสิ่งในจักรวาลรีวิวได้นะครับผม รีวิวแบบบ้านๆไม่มีการตัดต่อไม่มีกราฟิกใดๆทั้งสิ้นนะครับผม วันนี้ก็สั่งไอ้เจ้านี่มานะครับผม เป็น อะไรเอ่ย Holder Anti-Thief Pocket Storage Organizer โอเค โอเค ก็กันขโมยนะครับผม แกะออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ไอ้ตรงนี้ก็ มันเป็นตีนจิ้งจกนะครับผม หรือตีนตุ๊กแกตีนอะไรช่างเถอะ ก็ใส่ตรงนี้นะครับผม แล้วที่สำคัญไอ้ตรงนี้มันล็อกยังไงวะเพราะลำพังไอ้ตัวนี้เอาไม่อยู่แน่นอน เดี๋ยวนะครับ ลองยืดสายยาวๆโอเคยืดได้โอเคยืดได้โอเคเก็ตได้อ่ะเดี๋ยวลองกันอีกที ทำอะไรได้บ้าง อึ๊บ เราจะล็อกยังไงเอ่ยล็อกอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ได้ครับ ล็อกไงครับ ต้องมีทางออกดีครับ เอาลองดู ได้ไหม นี่เหรอ ประมาณแย่เลยเฮ้ยรัดขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่าจะใช่ มันต้องรัดกับอะไรสักอย่าง ฮะ เดี๋ยวนะครับ คู่มือหรือแมนนวลมันไม่มีเหรอ อันนี้มันน่าจะ แนบลำตัวนี้อันนี้คงรัดแขนใช่ใช่ เข้าใจว่านะครับเอาไปไหนละ ไอ้ตัวนี้น่าจะรัดแขน คิดว่า โอเคเก็ต หลุด เดี๋ยวนะ ยังไงวะตรงนี้ ตรงนี้วนมา ไอ้ตรงนี้วนมา เสียบเข้า โอเคติดยึดได้ อ๋อต้องล็อกก่อน โอเคคราวนี้หยุดละก็คือมันจะเขาบอกว่ากันขโมยนะครับผม ตรงนี้ใส่อะไรได้บ้างนะครับผม เขาบอกว่าเป็นพวกโทรศัพท์ ใส่อะไรบ้าง โทรศัพท์อาจจะเล็กหน่อยนะลองเครื่องนี้ โทรศัพท์ หรือว่าไอ้พวกนี้โทรศัพท์ได้ไหม โทรศัพท์กระเป๋าสตางค์อะไรพวกนี้นะครับผมกระเป๋าสตางค์ เอาหากันไปทั่วมั่วไปหมด พระเจ้า แผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่น โอเคครับ โอเค จัดกันมา กระเป๋าสตางค์ไปไหนละนี่ไง เก่ากระเป๋าเก่าๆเน่าๆนี่แหละ ใส่เข้าไปใส่ตรงไหนตรงนี้เหรอไม่น่าจะได้ ใส่ตรงนี้ นะครับผมใส่ตรงนี้ ก็ไม่ได้น่าจะเล็กมาก สรุปมันใส่อะไรได้บ้างวะเนี่ย เขาบอกว่านะครับบทนี้เขาบอกว่า MP3 player mobile phone นะครับผม MP3 player อาจจะใส่ได้ mobile phone อาจจะใส่ได้ แต่กระเป๋าสตางค์ไม่น่าจะได้ แต่ตัวนี้ก็คือว่าพอใส่แล้วนี้เขาจะมีการใส่แจ็คเก็ตหรือสวมเสื้อทับ ก็คือจะช่วย ป้องกันขโมยนะครับผม ไอ้พวกนักล้วงอะไรต่างๆนี่จะไม่สามารถล้วงจากข้างนอกได้เราล้วงได้คนเดียวนะครับผม ป้องกันขโมยได้อย่างเดียวป้องกันโจรปล้นไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะดูภาพกันชัดๆหรือว่าอะไรมันยังไง ดูก็งงเหมือนกัน มันทำมาจาก โอเคไนลอนครับไนลอนไนลอนชัดเจน ไนลอน ก็คือเป็นพวกใยสังเคราะห์พวกนี้แหละครับ ด้านนี้ก็จะนุ่มหน่อยนะ แล้วก็นะครับตรงนี้มียึดกับอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมต้องดูว่ามันคงทำอะไรได้หลายอย่างแต่ว่า ยังไม่เข้าใจวิธีการใช้งานเท่าไหร่ แล้วมันก็ไม่มีแมนนวลการใช้งานมาให้ด้วย แต่ที่แน่ๆคือมันมีซองมาแค่3ช่องใส่โทรศัพท์ได้2เครื่อง3เครื่องนะครับผม ถ้าโทรศัพท์ ใหญ่เกินก็อาจจะไม่ได้มั้งแต่ว่า ตามทางยาวนี้น่าจะได้อยู่แล้ว ตัวนี้ก็เหมาะกับการใช้งานใส่กับพวกโทรศัพท์ที่แบบยังไงล่ะครับ พกพา นะครับผม หรือใส่เป็นเศษเงินกระเป๋าตังค์เป็นเศษสตางค์เล็กๆก็ได้แต่ผมว่ากระเป๋าสตางค์เอาไม่อยู่อย่างของผมเมื่อกี้ นะครับผมเอากระเป๋าตังค์ผมไปทิ้งไหนแล้วก็ไม่รู้เอานี่ไงกระเป๋าเน่าๆตัวเนี้ย ใส่ไม่ได้เลยเพราะว่าช่องมันเล็กมาก เหมือนดีไซน์ไว้สำหรับให้ใส่โทรศัพท์อย่างเดียวเท่านั้นใส่ไม่ได้ ใส่กระเป๋าสตางค์เอายัดลงไปไม่ลงครับติดโผ สรุปก็คือเอาไว้ใส่โทรศัพท์ MP3 player เหมือนที่เขาโฆษณาแล้วครับผม ใส่ได้ของพวกนั้น กันขโมยคือพกติดตัวอย่างเงี้ยก็ง่ายก็สะดวกดีในระดับหนึ่งนะครับผม นะครับผม ตัววัสดุเนื้อผ้าวัสดุดิบอะไรก็โอเคดีไซน์ก็โอเคครับแต่ว่า ความมั่นคงไอ้ตรงนี้มันเป็นตีนจิ้งจก ซึ่งผมว่าถ้าคนกระชากนี่มันก็หลุดนะ กระชากแรงๆนะเพราะเราดึงไอ้ตรงนี้ก็หลุดใช่ไหมแล้วดึงตรงนี้แรงๆนี่ผมว่ามันน่าจะหลุด แต่ว่าเขาเสริมล็อกกันเหนียวเข้ามาอีกชั้นหนึ่งด้วยการมาล็อกที่แขนเรา นะครับผมล็อกแขนเราเข้ากับ ไอ้ตรงนี้ ชักงงละสายไหนเป็นสายนะ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาโอเค ไอ้นี่อยู่ตรงนี้ไอ้นี่อยู่ตรงนี้โอเค ไอ้นี่ต้องอยู่หน้านี่ไอ้นี่อยู่ข้างหลัง งงกับชีวิต ซึ่งผมว่ามันก็โอเคนะ ใช้ได้เลยทีเดียว ดีไซน์ วัตถุดิบนะครับผมรูปแบบการใช้งาน ราคาอยู่ที่178 บาทก็ไม่แพงเกินไปนะ เพราะไอ้ตัวนี้ก็ผมให้ผ่านนะแต่คงไม่ถึงกับเป็นสินค้า5ดาวก็อยู่ประมาณ 3-4 ดาวเนี่ยนะ การตัดเย็บก็ ไม่ค่อยประณีตเท่าไหร่นะครับก็เนี่ยเหลือเศษผ้ามาเงี้ยแต่ก็พอให้อภัยนะครับ ขี้เกียจไปแก้ไขเรื่องอะไรใหม่วุ่นวายส่งเปลี่ยนวุ่นวาย นะครับผมการตัดเย็บไม่ประณีตเท่าไหร่นะ โอ้แบบ กากเลยครับถ้าแบบเหลือเศษให้เห็นอย่างนี้กากเลยคือการตัดเย็บแบบกากมากเลยนะ ดูรอยต่อตรงนี้ครับห่วยแตกมากเลยนะ เพราะฉะนั้น178 บาทนี้คงแพงเกินไปกับงานฝีมือระดับนี้นะครับผมว่าอย่างนี้นะครับผมให้เต็มที่100นะ100เต็มที่100ใครสนใจก็ลองหาดูนะครับใน Lazada นะครับผมมีของกากๆอย่างนี้ขายนะครับ ร้านไหนไม่บอกหรอกก็ไม่ได้มาโฆษณาแค่บอกให้รู้ว่ามีของแบบนี้ขายในจักรวาล สนใจก็หาเอาเองแล้วกัน ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่สละเวลาดูรีวิวนี้นะครับ รีวิวหน้ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม